นะครับ เอ่อตอนนี้เรากำลังขับเคลื่อนเรื่องกองทุนสื่อนะครับ อยากให้พี่อ้น เอ่อแสดงความคิดเห็นสักหน่อยว่าเอ๊ะกองทุนสื่อที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยหน้าตามันจะเป็นยังไงที่ชุมชนหรือกลุ่มเล็กๆที่เราทำนี่ถึงจะได้รับประโยชน์จากกองทุนนี้ มากที่สุด
อ่า จะให้ตอบทั้งหมดคงไม่ได้นะครับ แต่เอาตอบตามความเข้าใจนะครับ
ครับ
ตามความคิดตัวเองผมคิดว่าถ้ากองทุนสื่อมีความอิสระ ในการบริหารจัดการ ก็จะเป็นประโยชน์ต่อ คนในชุมชนหรือคน คนส่วนใหญ่ของสังคม
อิสระในที่นี้หมายถึงว่า
การใช้สอยเกี่ยวกับ งบประมาณ
การกำกับดูแล
การดูแลแล้วก็เหมือนกับ ให้อิสระให้ ให้กลุ่มหรือองค์กรที่เป็นอิสระนี่อย่างเช่นกลุ่ม เยาวชนกลุ่มอะไรสามารถเข้าถึงเข้าถึงได้
ก็ถึงได้ ครับ
ก็จะ
ถ้ากระจุกอยู่ที่ส่วนกลางนี้คงไม่ใช่กองทุนที่เป็นประโยชน์กับเยาวชน
ครับ
ครับ
คิดว่าน่าจะ น่าจะเป็นประโยชน์ได้มากกว่า
ครับ
ได้มากกว่านะครับ